ตลาดปลาคาร์ฟนำเข้านะคะ ค่อนข้างที่จะดีเลย เราจะเข้าไปในเส้นทางนี้ ถ้าเกิดเป็นนอกเหนือจากนี้เราไปไม่ได้เลย เขาไม่เปิด ถ้าคนดูปลาไม่เป็นเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงที่จะได้ปลาพิการมาค่ะ
การไป <chuckles>
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อ้อมนะคะ โค้ยบายอันดาฟาร์มค่ะ หรือว่าจะเรียกอันดาโค้ยก็ได้นะคะ จุดเริ่มต้นจริงๆเลยเนี่ยเกิดจากการที่เราชอบเลี้ยงปลาคาร์ฟก่อน เราสองคนนะชอบเลี้ยงปลาคาร์ฟมากนะคะมีบ่อแค่เพียงบ่อเดียวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยพอเราไปที่นู่นที่นี่ตามตลาดหรือตามฟาร์มต่างๆ เราก็ซื้อปลามา ทีเนี้ยเราซื้อมาจนเยอะมากหลักร้อยตัว ทีเนี้ยเราก็ เจอพี่ท่านหนึ่งแกก็แนะนำว่า เอ๊ะทำไมถึงไม่ทำเป็นอาชีพล่ะ ลองดูก็ได้นี่ไม่เสียหาย
ค่ะ
เพราะว่าเรามีปลาอยู่ ทีนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้พี่สองคนนะคะค่อยๆที่จะศึกษาดูว่า เอ้ย ถ้าเราจะทำให้มันเป็นธุรกิจเป็นอาชีพของเราอาชีพหนึ่งเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง เริ่มจากอะไร 1 2 3 4 อันดับแรกเราจะต้องรู้ประเภทปลา เรื่องของการเลี้ยงดูปลา
อืม
กรณีปลาป่วยเป็นยังไง การเลี้ยงเราจะต้องดูเรื่องของอะไรบ้าง
ค่ะ
ที่สำคัญตอนนี้ตลาดที่เราจะขายเนี่ย เราจะขายกลุ่มตลาดลูกค้าประมาณไหน
ค่ะ
ช่องทางการขายเป็นยังไง แล้วเราก็ค่อยๆเริ่มทีละ
เออ
step อย่างเช่นสมมติว่า
ค่ะ
ถ้าเราจะมีหน้าร้านเราก็จะทำหน้าฟาร์มก่อน
อืม
จากนั้นเนี่ยถ้าเป็นการขายทางเพจทาง Facebook
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะต้องทำยังไงล่ะ ต้องมีการถ่ายคลิปวิดีโอของปลา มีการแจ้งไซส์ปลาขนาดสายพันธุ์นะคะ
เออ
ส่วนเรื่องราคาเนี่ยเราก็ inbox กันอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นน้องตัวนี้เป็นสายพันธุ์โชว่านะคะ ค่ะ ก็ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 เซน โชว่าตัวนี้เนี่ย ดำครึ่งหน้าก็เป็นเอกลักษณ์แล้วนะคะ แล้วก็ balance ค่อนข้างโอเคเลย ณ เวลาเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ มันจะเป็นช่วงก่อนโควิดนิดนึงตลาดปลาคาร์ฟนำเข้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างที่จะดีเลย ซึ่งปลาคาร์ฟเนี่ยของพี่เป็นนำเข้า 100% นะคะซึ่ง
ค่ะค่ะ
ในเวลาณตอนนั้นเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงมาก ต่อตัวเนี่ยขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทแล้ว ถ้าเกิดไซส์ใหญ่ขึ้นไปก็จะเป็นหลายพันแล้วก็หลักหมื่นก็มี
ค่ะ ค่ะ
จากที่เราเก็บประสบการณ์แล้วก็ศึกษาไปเบื้องต้นแล้วอะค่ะ เราก็พอรู้แล้วว่าเราควรที่จะมุ่งเน้นกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหน
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ในการที่จะ นำเข้าปลามาเนี่ยให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยพี่มองแล้วว่าพี่อยากเน้นกลุ่มลูกค้าคนไทยที่สามารถซื้อปลานำเข้าได้ในราคาที่ไม่แพงมาก
เออ ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ก็จะต้องซื้อปลาที่มีขนาดเล็ก
อืม
แล้วก็นำเข้ามาในราคาต้นทุนที่มันไม่สูงมาก
ที่ต่ำหน่อยค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าปีที่เราไปคัดปลาเองได้ก็จะเป็นช่วงก่อนโควิดระบาดหนัก
ค่ะ 2 ปีที่แล้ว
การที่เราไปเราก็จะต้องมี เส้นทางคือเราจะต้องมี dealer ที่ติดต่อกับ
ค่ะ
dealer ที่เป็นฟาร์มที่ญี่ปุ่นโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเข้าไปในเส้นทางนี้
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นนอกเหนือจากนี้เราไปไม่ได้เลยเขาไม่เปิด
อืม ค่ะ ค่ะ
พอเราเข้าไปเสร็จเนี่ยเราไปถึงฟาร์ม เราก็จะไปดีลกับเขาแล้วว่าเราสนใจปลาบ่อนี้ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ดีลกันเรื่องราคา เสร็จแล้วก็จะมีการ ลากปลานะคะแล้วก็มาให้เรานั่งคัดที่ขอบบ่อเลยว่า
ค่ะ
เราสนใจตัวไหนหรือเราจะเหมาบ่อเลยทั้งหมด
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
อ๋อ
ที่ถูกลงแต่ถ้าเราคัดก็จะเป็นราคาที่แพงกว่าที่เราเหมา
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกของสายพันธุ์ Golden Fox นะคะ
โอ
ซึ่งเป็
้
น generation สุดท้ายอะค่ะที่ไม่มีแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่เขาเสียทั้งคู่แล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
สำหรับปลานำเข้าญี่ปุ่นเนี่ยเสน่ห์ของเขาเนี่ยคือหนึ่งเรื่องของ body โครงสร้าง
ค่ะ
body เขาเนี่ยจะเป็นทรงรีนะคะ
ค่ะ
จะมีความเป็น เหมือนลูกรักบี้ แล้วก็สัดส่วนของหัวลำตัวแล้วก็หางเนี่ยจะ balance กันทั้งหมด 2 ก็คือดูเรื่องของความพิการความพิการก็อย่างเช่น
บ้างคะยัง
ถ้าเป็นปลาเล็กก็บางทีอาจจะดูยากหน่อย
ค่ะ
เราต้องคัดหน่อย
อ๋อ
อย่างเช่นครีบว่ายเขาสองข้างจะมีขนาดไม่เท่ากันค่ะ
ค่ะ
หรือว่าปากเบี้ยว ถ้าคนดูปลาไม่เป็นเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่จะได้ปลาพิการมาค่ะใช่ค่ะ
อืม การไป <chuckles> ค่ะ
เรื่องของสีเนี่ยถ้าเป็นของพี่เป็นปลาเล็กเนี่ยก็จะดูค่อนข้างยากหน่อย
เนาะ
แต่ว่า
อืม
เราดูโทนของ pattern นะคะเราก็เลือก
ค่ะ
pattern ตัวที่สวยๆ
คู่แข่งในตลาดปลานำเข้าเนี่ยจากญี่ปุ่นคู่แข่งในตลาดไทยมันแข่งกันสูงไหมคะ
ตอนนี้ณปีนี้ก็ค่อนข้างสูง เพราะว่ามันค่อยๆเริ่มเจริญเติบโตขึ้นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่มีความรู้มากขึ้นว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำไมถึงจะต้องขายปลานำเข้า
อืม
ค่ะ เพราะอะไรมันมีจุดเด่นยังไง มันมีเสน่ห์ยังไงกับผู้ซื้อหรือผู้เลี้ยงในบ้านเราอะค่ะ
ค่ะ
เราเป็นคนทำฟาร์มปลานำเข้านะคะ
ค่ะ
เราคิดว่าณตอนนี้สถานะเศรษฐกิจ สภาวะเศรษฐกิจเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกำลังในการซื้อน้อยลงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งฟาร์มเราสามารถ support ให้ลูกค้าได้ตรงนี้ด้วยความที่ว่าเรามีต้นทุนมาแบบไหนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยการที่เราจะอยู่ได้ในอาชีพณตรงนี้ค่ะ
อืม
อยู่ที่ว่าเราจะรักษาให้สภาวะเนี้ยอยู่ได้จนถึงเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยิ่งแย่ลงแต่ว่าถ้าเกิดเรายังรักษาสภาพในเรื่องของการขายในราคาประมาณเนี้ยที่เรา support ลูกค้าได้ด้วยลูกค้าก็โอเค อย่างนี้เราก็เป็นตัวเลือกทางหนึ่งที่ลูกค้ายังคงซื้อกับเราอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นสายพันธุ์ตันโจโคฮากุนะคะก็คือจะเป็น หัวแดงนะคะที่ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะถามหานะคะแต่ว่าราคาเองก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยสำหรับปลาคาร์ฟนะคะไม่ว่าจะเป็นนำเข้านะคะลูกนอกหรือว่าปลาไทยเนี่ยปลาคาร์ฟทั้งหมดเนี่ยเขามีเสน่ห์ของเขาคือเขาสามารถทำให้ผู้เลี้ยงมีความสุขเวลาที่มองลงไปในบ่อนะคะสำหรับอาชีพพ่อค้าแม่ค้าปลาคาร์ฟใช่ไหมคะคือก็เป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้าแหละแต่ว่า เราจะต้องอยู่ด้วยความที่มีความรักในเรื่องของธรรมชาติ รักสัตว์เลี้ยง มีความทนุถนอมและใส่ใจเขา อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเป็นพ่อค้าแม่ค้าค่ะ เพราะทุกอาชีพมีคุณค่า อ้อมเจ้าของฟาร์มปลาคาร์ฟ